สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ อีกคลิปนะครับ ก็ดังเดิมครับ วันนี้ ลุงบุญจะพามาชม อะไรก็ตามมาครับ มาดูกันแบบจะๆครับ นี่ครับ วันนี้ลุงบุญก็ได้พา เพื่อนๆมาครับ มาหว่านปูนขาวครับ ก็เมื่อ วานซืนลุงบุญก็ได้ทำการถากโคนมะละกอไว้เพื่อ ป้องกันการ รวมเชื้อ ป้องกันความชื้นที่จะเกิดจากภาวะของฝนตกหนักในเดือน 11 12 นี่แหละครับ ก็วันนี้ก็ หลังจากที่ได้ทำการถาก ไปเมื่อวานและวานซืนก็ ลุงบุญก็ได้นำปูนขาวมาครับ ปูนขาวโดโลไมต์ครับ เอามาหว่าน ที่โคนต้นเอาไว้นะครับ นี่ครับก็หว่านไป ทุกต้นนั่นแหละครับ ที่ลุงบุญได้ทำการถากไว้เมื่อวาน ก็ มาหว่านไว้เพื่ออะไรครับ ก็มาดู กันจะๆครับ ลุงบุญมาหว่าน ก็เพื่อ ใส่ไว้ป้องกัน รากมะละกอ ซึ่ง ที่ลุงบุญได้ทำการ ถากหญ้าแล้วก็ไปโดนรากของเขาครับ นี่ครับ ลุงบุญ <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับลุงบุญก็พยายามหาให้เพื่อนๆได้ดูครับ ดูครับ ก็ มาดูกันครับ นี่ครับ รากมะกอซึ่งโดนจอบ ครับ ก็มีแหละครับรากเล็กๆรากโตๆก็โดนจอบ ลุงบุญก็เลยต้องเอาปูนขาวมาหว่านไว้เพื่อลดภาวะความเป็นกรดในดินนี่แหละครับ ที่จะก่อตัวทำให้เกิด ภาวะของ โรคเน่า โคนเน่ารากเน่านี่แหละครับ ก็ปูนขาวก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง นี่แหละครับ ก็เมื่อ ภาวะความเป็นกรดลดน้อยลง การ เน่าของรากมะละกอก็จะลดตามลงไปด้วยครับ เพราะว่าตามหลักการแล้วที่ลุงบุญได้ เข้าใจมานะครับ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่า หากมีการหมักหมมก็จะเกิดภาวะความเป็นกรด เมื่อเกิดภาวะความเป็นกรด ก็จะทำให้เกิดเชื้อราอย่างเช่นน้ำหมักต่างๆครับเพื่อนๆลองไปเปิดดูครับ ก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้น นั่นแหละครับ เชื้อราตัวนี้ถ้าไม่ได้ปรับ ลดค่า ของความเป็นกรดให้ต่ำลง เอามาลาดลดลงที่โคนมะละกอก็อาจจะทำให้รากมะละกอเน่าได้ ลุงบุญจึงได้ทำการ เอาปูนขาวโดโลไมต์นะครับซึ่งมีภาวะ ของการ ลดความเป็นกรดในดินนะครับปูนขาวโดโลไมต์เนี่ยดีมากๆครับ ก็เลยต้องใช้ปูนขาวโดโลไมต์เนี่ยครับ มาหว่านไว้รอบๆราก รอบๆโคนต้น เพื่อป้องกัน ภาวะ ความเป็นกรดที่จะนำพาไปสู่การเน่าของรากมะละกอซึ่งโดนจอบที่ลุงบุญได้ทำการถากเอาไว้ครับ นี่ครับ คือวิธีป้องกันครับ เป็นการป้องกันเหตุไว้แต่เบื้องต้นครับ นี่เป็นความคิดลุงบุญนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า อย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากลุงบุญ จากประสบการณ์ที่เคย คลุกคลีกับ เกษตรกรคลุกคลีกับภาวะของ การเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี่แหละครับ ก็จดจำเอาไว้ ได้ รับคำบอกเล่ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่โบราณก็จดจำประมวลออกมาประยุกต์ใช้ครับ นี่แหละครับ เพื่อนๆมีความรู้อย่างไรก็ช่วยแชร์ ความรู้ต่างๆมาครับลุงบุญยินดีครับยินดีรับฟัง ยินดีเอามาปรับใช้ ในสวนลุงบุญเพราะลุงบุญเน้นครับลุงบุญเน้นชีวภาพครับ เป็นหลักครับ ลุงบุญก็ จะเน้นชีวภาพเป็นหลัก เนี่ยครับ มีเสียงรบกวนครับมีเครื่องตัดหญ้ามีเสียงรบกวนนิดๆครับ ก็เป็นธรรมดาของเกษตรกรครับ ก็ร่วม พัฒนาสวนก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่บริเวณใกล้ๆสวนลุงบุญนี่แหละครับ ครับ ก็นี่แหละครับ เหตุผลที่ลุงบุญได้ทำการ หว่านปูนขาวและอีกอย่างนะครับ เมื่อลุงบุญได้ทำการถากหญ้า มดที่อยู่บริเวณโคนมะละกอที่เคยอาศัยอยู่เนี่ยครับเขาก็จะไม่มีที่อาศัย เขาก็จะขึ้นมาต้นมะละกอของเรานี่แหละครับ การหว่านปูนขาว ก็จะทำให้ มดที่อยู่บริเวณโคนเนี่ยหนีไปครับ เขาก็ไม่ กล้าที่จะขึ้นมารบกวนมะละกอของเราครับ ประโยชน์ของ ปูนขาวโดโลไมต์ก็ มีมากมายครับมีเยอะครับ นี่ครับ ก็คิดว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงเป็นประโยชน์ครับแก่เพื่อนๆ FC ถ้าเพื่อนๆ FC มีเทคนิคดีๆก็ แชร์มาได้ครับ ลุงบุญยินดีแลก เปลี่ยนความคิดเห็นยินดีมาปรับใช้ นี่แหละครับ ขนคว้าก็เริ่มอีกแล้วครับนี่ครับเดือน11ใกล้ๆลอยกระทงก็แบบนี้แหละครับขนคว้าก็ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำครับ นี่ครับมะละกอลุงบุญก็ได้รับ น้ำอย่างเต็มที่ครับ อาจจะย้อนแสงไปนิดนะครับ ก็ทำให้ มองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ มะละกอก็ได้รับน้ำ ก็ อาจจะมีโรคใบ จุด เหลืองๆไปบ้างเพราะลุงบุญไม่ได้ใช้ยาสารเคมีนะครับ แต่ก็จะใช้ฮอร์โมนเร่งยอดเร่งใบเร่งใบเขียวให้ ยอดใบของเขาเนี่ยครับ แตกยอดใหม่อยู่เรื่อยๆนี่ครับ ก็ ลุงบุญทำเพื่อ เพื่อนเพื่อน FC ผู้ มารับประทานมะละกอของลุงบุญนี่แหละครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ที่ลุงบุญได้แชร์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ไปให้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ลุงบุญได้ ร่ำเรียนมาตั้งแต่เล็กๆจนถึงบัดนี้แล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์การฝึกอบรมทางด้าน การเกษตร แล้วก็ ประสบการณ์การใช้ชีวิต ใน กลุ่มต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรที่ผ่านมา นี่แหละครับ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ ครับคลิปนี้ก็ คงคิดว่า จบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าอากาศก็เริ่มฝนก็เริ่มแล้วละครับ ครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอ อวยพรให้เพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุข ความเจริญครับคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ